กรุงเทพกว้างใหญ่ อยู่ในนออาเซีย หนุ่มทุ่งขึ้นลงรถเมล์ หอบเป้ใบเดียวตามนา มีคนเขาบอกว่าพบเธอในเทคชื่อดัง ดื่มเหล้าเอาตัวแลกตัง ได้ฟังพี่จึงตาม มา ทนสู้อุตส่าห์เสาะหาน้องจนมาเจอ หน้าเทคยืนรอพบเธอ ใจเหม่อแม้เจอเต็มตา เอวลอยสายเดียวเธอเดินเกี่ยวเอวชายเข้าบาร์ อายถามว่าช้ำเหลืองตา เชิดหน้าเข้าอาซีเอ เสน่ห์แสงไฟเปลี่ยนใจคนดี หลงมนถนนเพชรบุรี สัญญาหักอายหักเห โดนน้องมันหน้าอายเสียน้ำตาที่อาซีเอ เด็กเลิกบ่มีรถเมล์ หอบเป้นั่งพิงเสา ไฟ กรุงเทพกว้างใหญ่ ห่วงหลายอายกลัวนางตรม รัฐจัดระเบียบสังคม เทคจมเจ้าเดินหนใด เมื่อความสวยจากอายกลัวเจ้าหมดหนทางไป จอมอฝากปล่อยเทคไว้ เก็บบันได ให้น้องคืน นา สวัสดียามแลงครับพี่น้องโอ้ บรรยากาศ รถติดครับ รถติดรถติด แต่ว่าก็เริ่มโล่งแล้วล่ะ โอ้ดอกไม้ครับดอกไม้นานาพันธุ์ สวัสดีทุกท่านเด้อครับเด้อ